สวัสดีค่ะ มาพบกับเรื่องสั้นกับหมูยอกันอีกแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปที่แล้วได้ความรู้เพิ่มเติมกันไปไหมคะสำหรับคำว่าตลับลูกปืน ยังไงวันนี้เรามาเจอภาคต่อกันเลยแล้วกันนะคะ วันนี้ยูขอแบ่งตลับลูกปืนออกเป็น 2 หมวดใหญ่ ๆ เลย โดยเราจะแบ่งจากเม็ดลูกปืนค่ะ นี่เอาตัวอย่างให้ดูก่อนนะคะ เม็ดลูกปืนจะมีหน้าตาแบบนี้ อันนี้คือเป็นเม็ดกลมค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเม็ดเรียกว่าเม็ดเรียวแล้วกันเนาะ ทุกคนจะได้มองเห็นภาพออก วันนี้จะมาอธิบายคร่าวๆค่ะ ว่าข้อดีของตลับลูกปืนที่มีเม็ดทั้งสองประเภทเนี่ยมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง มาเริ่มกันที่ตลับลูกปืนเม็ดที่มีเม็ดกลมกันก่อนเลยนะคะ ตลับลูกปืนที่มีเม็ดกลมเนี่ยถ้าทุกคนสังเกตได้ก็คือหน้าสัมผัสของเม็ดลูกปืนเม็ดกลมอะค่ะ จะมีหน้าสัมผัสแบบจุด เพราะฉะนั้นความข้อดีของมันก็คือจะสามารถทำความเร็วรอบได้ดีกว่า แต่จะไม่สามารถรับแรงได้เยอะค่ะ ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือตลับลูกปืนเม็ดเรียว ถ้าทุกคนเห็นเนี่ยหน้าสัมผัสของมันอ่ะจะเป็น แนวเส้นแบบนี้ เพราะฉะนั้นข้อดีก็จะตรงกันข้ามกับเม็ดลูกปืนเม็ดกลมนะคะ ข้อดีของมันก็คือจะสามารถรับแรงได้มากกว่าตลับลูกปืนเม็ดกลมค่ะ แต่ในเรื่องของทำความเร็วนั้นก็คือจะทำความเร็วได้น้อยกว่าค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แต่ก่อนจากกันมีคำคมมาฝากค่ะ เม็ดลูกปืนที่ว่ากลมก็ยังไม่คมเท่าหน้าเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ